สวัสดีครับกับผมนาย Wikasit Lerdthaisong วันนี้ก็จะมาสอนนักเรียนนะครับในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กการตักวัตถุนะครับใส่ ภาชนะโดยใช้สื่อบัตรภาพนะครับเป็นบัตรภาพนะครับในการเล่าเรื่อง โดยใช้ภาพในการดำเนินการสอนนะครับให้กับผู้เรียนได้รับรู้ในการจัดการเรียนการสอนวันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะมา เรียนอะไรกัน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการตักวัตถุนะครับใส่ภาชนะนะครับภาพด้านขวามือเป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำการเรียนการสอนนะครับภาพด้านซ้ายมือจะเป็นภาพเมื่อพี่เตทำการเรียนการสอนเสร็จแล้ว เมื่อพี่เตทำเสร็จแล้วพี่เตก็นำภาพด้านขวามือเรานะครับมาแปะไว้ด้านขวามือเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะครับพี่เตดูเสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วก็แปะ ก็มาแปะ นะครับผม พี่เตก่อนที่เราจะมาเรียนการสอนกันนะครับวันนี้นะครับเรามารู้กันว่าอันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ใช่ชื่อเตชื่อเตวันนี้พี่เตจะมาทำการเรียนการสอนกัน นะครับแปะเองพี่เตแปะตรงข้างบนสุดก็คือพี่เต จะทำการเรียนการสอนในเรื่องของจุดประสงค์เรื่องอะไรครับดูจุดประสงค์อ่านนะอ่านตามครู จุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนจับช้อนขนาดใหญ่ ตักลูกบอลตักลูกปิงปองตักลูกขนาดเล็กขนาดลูกปัดขนาดเล็กนะครับแปะครับแปะทำกิจกรรมแปะข้างบนสุดลองมาจากรูปภาพเรา เก่งมาก แปะแปะเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาดูรูปภาพที่แรกกันรูปภาพแรกครับจะเป็นรูปเกี่ยวกับการตักลูกบอลหลากสีขนาดใหญ่พี่เจไปดูสิครับมีไหม เก่งมาก ดูสิว่าพี่เตทีนี้ยกตะกร้าขึ้นมาหนึ่งชิ้น ยกตะกร้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นให้เหมือนกับรูปภาพที่เราดูนะที่เรา ดูตามรูปภาพที่เราดูนะ หยิบตะกร้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นมันมีสองชิ้นใช่ไหมครับหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้น ครับผมหยิบมาเลยหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา นั่นแหละครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากหยิบขึ้นมาหยิบ แล้วมาวางไว้ วางไว้ นะครับ วางไว้ เก่งมากพี่เต ทีนี้เห็นทัพพีไหมทัพพีไหม ทัพพี พี่เตหยิบลูกสีส้มใส่ตะกร้าครับ นี่หยิบทัพพีขึ้นมาหยิบช้อนขึ้นมาช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ นะครับนำช้อนใหญ่นะครับฟังก่อนฟังก่อนนะครับ ฟังเดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างเป็นตัวอย่างหนึ่งครั้งนะครับนำช้อนนะครับตักลูกบอลใส่ตะกร้าให้ครบ1ชิ้นสีเหลือง2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8ชิ้น ถ้าทำได้8ชิ้นแสดงว่าไม่ได้ผ่านกิจกรรมวันนี้โอเคไหมครับเริ่มทำได้ แรกสีแดง สีแดงได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมสีเหลือง สีเขียว ได้ไหมไม่ได้สีชมพู สีฟ้า เก่งมาก สีอะไรครับสีแดง เก่งมาก สีน้ำเงิน สีเขียว สี ม่วง มันโต ไม่เลยเก็บมาใหม่เก็บมาใหม่แล้วเก็บให้ไหนล่ะ สีส้ม รอก่อนนะรอก่อนไม่ใช่รอก่อน ตักใหม่ครับ ตักใหม่ตักใหม่ตักสีม่วงไปตักสีม่วงจากด้านขวามือไปใส่ด้านซ้ายมือ เก่งมากโอ้พี่เตวางช้อนลง วางช้อนลงวางมือลงวางมือลง ฟังก่อนนะเมื่อกี้นี้พี่เตนะครับตักลูกบอลทั้งหมด8ลูกใช่ไหมครับตก1ลูกใช่ไหมคือสีอะไรสีม่วงใช่ไหมครับดังนั้นนะพี่เต ผ่านพอดีนะครับผมต้องผ่านทั้งหมด7ลูกถึงจะผ่านนะครับอันนี้พี่เตทำได้กี่ลูก ดูนะ1ลูกกี่ลูก1ลูกฟังก่อน2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก6ลูก7ลูกผ่านพอดีอันนี้สีนี้ตกใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ทำตกใช่ไหม ทำตกใช่ไหมครับทำตกลูกที่8ทำตกไม่เป็นไรนะครับผ่านถือว่าผ่านแต่ทำหมดทุก8ลูกแสดงว่าพี่เตเก่งมากผ่านเยี่ยมนะครับผมผ่านเยี่ยมเก็บไว้ ทีนี้ พี่เต นะครับ เก็บทัพพีใส่ตะกร้า วางไว้ตรงนี้ วาง ทีนี้นำ ตะกร้ามาซ้อนกันนะครับนำตะกร้าด้านขวามือมาซ้อนตรงนี้ ซ้อนซ้ายมือจับตะกร้าจับตะกร้า ไม่ใช่จับตะกร้าตะกร้าซ้ายมือ หมุนมาตะกร้าซ้ายมือ มาซ้อน งงไหม หยิบตะกร้าพี่เตหยิบตะกร้า หยิบตะกร้าหยิบตะกร้าหยิบขึ้นมาสองมือสองมือสองมือจับตะกร้าขึ้นมายกขึ้น ยกขึ้น วางไว้ตรงนี้วางไว้ สูงสูง อีกนิดเดียวทำเองทำเอง ให้มันเข้าล็อกให้มันเข้าล็อกให้มันเข้าล็อก ได้ไหม ทำเองทำเองทำเองยกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาสูงให้มันเข้าล็อก ให้มันเข้าพอดีกับล็อก เก่งมาก ทำเสร็จแล้วนะครับนำ รูปภาพมาแปะตรงให้มันตรงกับรูปภาพสื่อนะ ทำไหนครับ ทีนี้นำไปเก็บได้ครับผมต่อไปพี่เต้อยู่ชั้นนี้หยิบลูกที่สองเห็นไหม ลูกปิงปองกับลูกกล่องข้าวแล้วก็ช้อนยาว เอาไว้ ทีนี้ข้าวกล่องสีฟ้า ข้าวกล่องสีฟ้าไปดูไม่มีไหม เห็นมากทีนี้ นำมาวางไว้นะครับนั่งเก้าอี้ อึ๊บนั่งให้ดีอึ๊บพอ ให้พี่เต้นะครับนำ ลูกปิงปองนะครับตักใส่ข้าวกล่อง ทีละหนึ่งลูกนะ ตั้งไว้หนึ่งลูกหนึ่ง ถ้าทำผ่านสี่ลูกถือว่าผ่านนะครับ ทีละลูกนะ ทีละลูกนะทีละลูกทีละลูก ไม่ใช่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี้ตักมาหนึ่งลูก ลูกเดียวนะ ค่อยทำไม่เป็นไร ไม่ใช่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ วิธีการนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสอนนะครับ เรามาดูวิธีการทำ คุณครูขอช้อนครับ ขอช้อน ช้อนยาวไม่ใช่ช้อนยาวนะช้อนยาว เราใช้มือตักลูกใช้มือจับช้อนนะครับตักลูกปิงปองใส่ใน ภาชนะ นะครับ ตักใส่ภาชนะตรงนี้ทีละลูกนะทีละลูกค่อยๆทำค่อยๆตัก ค่อยๆทำนะครับพยายามใช้ตามอง ใช้มือจับใช้ตามอง โอ้ยากเหมือนกันแล้วเนี่ยยากไหมไม่ยากนะ สี่นะครับลูกที่ห้า เย่ทำไหมทำไปแล้วทำไป พี่ทำเองนะครับทำเองทำเองทำเองนี้เอาเริ่มใหม่ ลูกที่สอง ลูกที่สามลูกที่สาม นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมมากแล้วเริ่มนิ่งแล้ว เยี่ยมลูกที่สี่ ลูกที่ห้า เริ่มวิ่งแล้ว ถูกไหมล่ะ ดูให้ถูกตรงรูปนะ นั่นแหละให้มันตรงรูป เก่งมากทีนี้เก็บของครับ เก็บของ สื่อที่สองเก็บลงไป เก็บสื่อที่สองเนี่ยเก็บฝาด้วย ฝา ทีนี้มาดูสื่อที่สามพี่เต้ มาดูก่อนนะสื่อที่สามนี่รูปอะไรเอ่ยรูปปักตะกร้าสีฟ้าแล้วก็ช้อนหยิบมาเห็นไหม รูปปักตะกร้าสีฟ้าด้วยนะตะกร้าสีฟ้า เก่งมากทีนี้นั่งลง นั่งลงดีๆ แกะวางไว้บนโต๊ะทีนี้วางไว้บนโต๊ะ นำอันนี้นะครับวางไว้ตรงวงกลมแบบนี้วางไว้เอง วางไว้วงกลมนี่เก่งมากพี่เตทีนี้ให้พี่เตนะครับดูก่อนนะเดี๋ยวกูทำให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับให้พี่เตนำ ลูกปัดนะครับตักมาหนึ่งลูกนะครับวางไว้ในตะกร้าสีฟ้านี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับผม หนึ่งลูกนะทำเองครับ หนึ่งลูกนะลูกเดียวนะ เก่งมากลูกที่สองครับ ลูกที่สาม ถ้าได้ครบ5ลูกพี่เจผ่านนะครับ ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้าลูกเดียวนะ ลูกที่ห้า อู้ห้านะครับผ่านแล้วนะที่หกจะผ่านไหมนะผ่านโอ้เจ๊ตัวมือตัวเองเลยเอาละลงช้อนลงช้อนลง โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้เอา เอาไปเก็บไว้ที่เดิมเอา ไว้ที่เดิม เอาที่เดิมอย่างนี้เอา อย่างนี้ครับ ใจเย็นเก่งมาก วางช้อนลงวางช้อนสั้นลง ไหนตบมือตัวเองหน่อยตบมือตัวเองหน่อยพี่เต้โอ้ปิดฝาเหรอ โอ้ปิดฝาตบมือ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  ปิดฝาโอ้ปิดฝาด้วยเหรอโอ้เก่งมากเลยเก็บใช่ไหมเก็บแล้วเหรอ เก็บเก็บเก็บ เอาไว้เดินนะไว้เดินนะ เก็บหมดยังเอ่ย เก็บหมดยังเอ่ยเก็บช้อนสั้น เก็บตะกร้าสีฟ้า ใช่ไหม ทีนี้ต้องทำไงต่อพักแล้วพักแล้วครับทำไงครับ เหลืออะไรเอ่ยให้อะไรเหลือการแปะรูปภาพใช่ไหมแปะรูปภาพลงไปในสื่อที่3ของเรา วางไว้ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยดูดิดูภาพที่เหมือนอะไรเหมือนกัน ถูกต้องเก่งมากถูกต้องครับแปะทำเสร็จแล้วพี่เจนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ขอสื่อแป๊บนึงครับ สำหรับนี้ครับสื่อการสอนนะครับในเรื่องของการตักวัตถุนะครับใส่ภาชนะนะครับโดยใช้บัตรภาพนะครับในการเล่าเรื่องการสอนนะครับก็นักเรียนครับสามารถทำได้นะครับโดยที่คุณครูแนะนำช่วยเหลือ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ